ครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ลพบุรีนะครับแล้วก็มาไกลด้วยในนี้พี่ก็ส่งรูปนี้มา กำลังจะดูว่ารอดไม่รอดครับแต่จริงพระกล่องใหม่นะกล่องเนี่ยเป็นพระใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่กล่อง
ไม่กล่องไม่ใช่ของเขาแต่อันนี้ นะครับพี่เขาเอาหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาท นะครับผมดูจากรูปอะตอนแรกผมต่อไปล้านหนึ่งนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นล้านสองนะครับแล้วก็ล้านสามถ้าดูตัวจริงว่าแท้นะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้างานก่อน ทำหน่อยเนี่ย คือ องค์เนี้ย คือตอนแรกที่พี่เขาถ่ายมาเนี่ย ผมมันก็ติดตรงที่บอกจริงๆโทรศัพท์อยู่เครื่องนี้ เอาอีกเครื่องนึงไม่อยู่อีก เอาโทรศัพท์เครื่องพี่หน่อยอ่าเดี๋ยวผมเอาเครื่องพี่ถ่ายเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่ก็ดูคือผมมาบอกถามพี่เขาก่อนแล้วว่าแขนน่ะหลุดไหม นะครับแล้วที่ผมสงสัยคือฐานน่ะซึ่ง พี่เขาถ่ายมาฐานมันมองไม่เห็น ฐานตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเอากล้องมาเอากล้องมา นี่ ฐานเขาแหว่ง พอฐานเขาแหว่งแบบนี้เอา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 สาดเข้ามาสาดไฟเข้ามาอ่ะ ฐานตรงนี้เขาแหว่ง แขนเขาหลุด แต่ พี่เจ้าของบอกว่าไม่หลุดแล้วผมบอกหน้าท่านเป็นรู อ่ะเดี๋ยวผมจะผมมันขยับไม่ได้เว้ยพอได้เว้ย เห็นไหมหน้าท่านเป็นรู พี่ก็บอกไม่เป็นอะไรเลย ผมบอกว่าผมดูจากรูปมันเป็นนะ ตอนเนี้ย คือจริงๆตอนแรกอะผมบอกพี่เขาว่าประมาณล้านหนึ่งกำลังดีแต่พี่ก็บอกว่าไม่เป็นอะไรพระไม่เป็นรูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอากล้องเอากล้องพี่เอาโทรศัพท์พี่หน่อยอ่ะนี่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  นี่นี่นี่ตอนที่ผมส่งมาเป็นแบบนี้เลย ในรูปนี้ นี่นี่ ผมวงให้ดีเนี่ยนะมันมีรูปอื่นไหม เดี๋ยวนะรู้สึกผมรูปแรกผมจะวงให้ชัดเลยนะอันนี้ ผมวงไว้สามที่ อ่ะกล้องนี้นะอ่าอยู่ตรงไหม
ไม่ไม่เห็นข้างบนครับไม่เห็นข้างบน
ตรงนี้ นะครับขาด แขนหลุด ซุ้มหายนะครับที่ผมวงหาที่เขากลับมาแล้วก็ข้างล่าง นะครับข้างขวากระเทาะ อย่างแรกที่มองอย่างนี้แต่ตอนหลังผมก็สงสัยว่าเฮ้ยพี่ผมว่าตรงนี้นะ ตรงเนี้ยหน้าท่านเป็นรู หน้าท่านเป็นรู แต่เดี๋ยวพี่เขาบอกว่าไม่เป็นนะไม่เป็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะถ่ายให้กล้องดูเบื้องต้น ขอขอโทษนะพี่ผมผมเปลี่ยนเป็นถ่ายรูปได้ไหม
อืมนี่ก็ได้เลย
อ่ากล้องนี้เดี๋ยวผมเอากล้องนี้กล้องนี้ก่อนเอาไม่ต้องใส่กล่องกลับบ้าน โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ อ๋อนี่โทรศัพท์มึงเลยนะ กล้องมึงนี่โคตรมัวเลย
ได้ไหมเดี๋ยวเอากล้องครับ
ได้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  คือคือด้วยความที่ผมอ่ะผมว่าพระเขาเป็นรูนะ แล้วแต่ตรงฐานเนี่ยผมไม่เห็นว่ามันเป็นแบบนี้ ในกล้องกล้องนี่มันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยมองไม่ได้เลย อืม
ไหนโฟกัส
เดี๋ยวนะ เอาไฟเข้ามาไฟเข้ามา ไฟตั้งสูงๆเลย เดี๋ยวนะเพื่อนๆจะได้เห็นพร้อมกันว่า คือ กล้อง ของพี่เป็น iPhone ไหม ไม่ใช่เหมือนกันเนาะโอเคเอาให้มันเอาเท่านี้ก่อน เดี๋ยวดูพี่นะกล้องจะได้เห็นพร้อมกัน คือตอนนี้ ทำไมกล้องมัวมัว นี่ครับแขนหลุด นะครับอันนี้แขนเขาหลุดไปข้างหนึ่ง ซึ่งผมผมบอกกับพี่เจ้าของว่าพี่ของพี่ผมว่าแขนหลุดนะพี่บอกไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรแน่นอนโอเคไม่เป็นไรนะอ่าถ้าตัวจริงไม่เป็นไรผมซื้อพี่ล้านสามห้า เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูฐาน ฐานหลุดหมดเลย พอดีกล้องอันนี้มันไม่ชัดนะเดี๋ยวดูตรงหน้าท่านนะ
อืม
อืม มันเป็นรูเข้าไป พี่ลองดูตรงนี้ เดี๋ยวข้างนี้ดูข้างนี้
ดูจากดูไม่ได้ไม่ได้หักจาก จากเตานี้เนาะจากจากพิมพ์เนาะ
ตัวจริงหมายถึงว่าทุกองค์ไม่ได้เป็นแบบนี้เดี๋ยวผมเอาหนังสือมาพี่ดูแต่องค์เนี้ยที่ผมบอกว่าผมว่าหน้าหลุดนะพี่ หน้าเป็นหลุมลงไปนะพี่บอกผมว่าไม่เป็น และแขนผมว่าเป็นนะพี่ พี่บอกไม่เป็นอีกเนี่ยเอาเครื่องพี่ก็ได้เอากล้องถ่ายรูปพี่พี่กดเป็นหมวดกล้องถ่ายรูปให้หน่อยของพี่เองอ่ะ อ่าเป็นหมวดกล้องถ่ายรูปของถ่ายให้ อ่าสูงๆเลยก็ กล้องพี่ก็ถ่ายยากเหมือนกันนะเนี่ย
จาก สำคัญง่าย
โอ้กล้องพี่เหมือนกันเลย โอ้มันไม่ชัดเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเนี่ยผมให้พี่ดูว่าตอนเนี้ย คือผมไม่ได้อยากมาเกี่ยงพี่นะผมเห็นสภาพพระแล้วผมอยากคือแบบอยากให้มันจบง่ายๆอ่ะ แต่ผมมาไกลผมก็อยากเออเดี๋ยวพี่ลองดูนะ อ่ะรูปเนื้อ เอาไปนะ เห็นไหมเห็นแล้วนะโอเคคือสิ่งที่ผมกำลังจะอธิบายให้ฟังคือขอให้พี่กับผมเห็นเหมือนกันก่อน จะได้คุยกันต่อได้เพราะผมไม่ได้มาแกะมาเกี่ยงอะไรพี่แบบห้าหมื่นสามหมื่นอะไรนี้นะแต่พอเห็นสภาพแล้วแบบ อ่ะไปหน่อย เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนเอาไว้แท้ก่อน โมแต่ดูสภาพว่าเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นนู่นเป็นนี่แต่ปรากฏว่า ไม่ได้ดูว่าแท้เก๊ยังไง อ๋อกระเทาะด้านล่างขวามือ